ที่คุณหยิ่นบ้างคุณหยิ่นอยากมีอะไรอยากจะขอบคุณน้องซูลูบ้างไหมจ๊ะ
ครับผมก็ ผมต้อง take credit ทั้งหมดให้กับซูลูเลยครับ เพราะว่า
นี่ไง
สู้
สู้ครับ
สู้เพราะว่าซู
สู้
สู้ครับ
มาสู้อีกแล้ว
สู้ เพราะซูลูเนี่ยคือผู้ที่ใช้จริงแล้วก็กิน
มานี่มานี่ก่อน
ค่ะ
จริงนะครับผลลัพธ์ก็ดีจริง ๆ ด้วยนะฮะ
ครับ
เราต้องขอบคุณนะครับที่เลี้ยงดูอย่างดีเลี้ยงดูผมนี่แหละ
หมายถึงเลี้ยงดูคุณด้วย
เลี้ยงดูทั้งครอบครัว
ในฐานะที่เขาเป็น ambassador เนาะเขาชอบทานรสไหนเป็นพิเศษอันนี้คุณจะต้องรู้ใจเขาอย่างแน่นอน
ครับผม รู้อยู่แล้วกระซิบ
กระซิบเลยเขาบอกทุกวัน
ทุกเช้าทุกเย็น
ว่า
สู้
อันนั้นแซมเมอร์ครับ
อาจารย์แซมเมอร์คนรับอยู่คนละบ้านพอดี
ครับผม ไม่ใช่ คือซูลูเนี่ยชอบเป็น
จ้ะ อยู่คนละบ้านไง สมองไหลแก้ว เก็บแล้ว
เราเนี่ยรีบขัดสคริปต์ไปหมดแล้วเนี่ย
อะยังไงยังไง
ซูลูชอบ single protein ครับผมตัวที่เป็น
ครับ
grass fed beef ครับก็คือชอบเป็นสายเนื้อชอบทานเนื้อเป็นพิเศษครับผม
ใช่ไหมเรียกว่ารู้ใจเลยรู้ใจลูกชายมากๆ